ปกโพ9ใบฝังพลอยเสกแบบนี้ครับมวลสารเก่าของหลวงพ่อกวยแล้วก็มวลสารสมเด็จโตเยอะมากนะครับเป็นคัดพลอยเสกกลางอกเลยครับรุ่นนี้ครับ สร้างน้อยมากหมุนเวียนน้อยแล้วนะครับขันเนี่ยจะเป็นขันหล่อแยกมาจากรูปหล่อนะพี่นะ รอบเย็นวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลมาแบ่งปันให้พี่ครับหลายรายการเลยนะพี่นะวันนี้ก็มีแหวกม่านพลิกชีวิตกับดวงชะตาครับหลวงพ่อกวยวัดระฆังโฆสิตารามมาแบ่งปันกันด้วยนะครับก็มาเริ่มที่รายการแรกในวันนี้เลยครับวันนี้ผมได้นะพี่นะรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ155 ปีครับสมเด็จพระสังฆราชแพรครับปี 2555 ครับออกในนามวัดสุทัศน์นะพี่นะรุ่นนี้ครับได้มาแบ่งปันด้วยนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อนวโลหะนะครับเททองโบราณผิวไฟนะพี่นะ รุ่นนี้ครับเกจิร่วมเสก300คณาจารย์นะพี่นะรุ่นนี้ครับ155 ปีครับรุ่นนี้ก็จะมีวัตถุมงคลออกหลายรุ่นนะครับจะมีเป็นพระชัยวัฒน์มีพระกิ่งนะครับมีหลวงพ่อเงินมีหลวงปู่ทวดแบบนี้นะพี่นะ แล้วก็มีพระสุนทรีนะครับวันนี้ผมได้นะครับพิมพ์หลวงปู่ทวดกับพิมพ์หลวงพ่อเงินมาแบ่งนะครับพิมพ์แรกนะครับเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับนั่งบัวนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นั่งบัวครับรูปหล่อแบบนี้ครับพี่นะลอยองค์นะครับมีลันเล่กำกับชัดเจนนะครับต่อโค้ด55ต่อโค้ดกำกับต่างๆเนี่ยชัดเจนเลยนะพี่นะใครไวใครได้ครับวันนี้ผมได้มาแค่1องค์นะครับแบ่งให้นะครับองค์ละ350 บาทเท่านั้นนะครับ พิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับไปแล้วนะครับพิมพ์หลวงพ่อเงินก็มีนะพี่นะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับออกในนามวัดสุทัศน์นะครับรุ่นนี้ครับเป็นเนื้อนวะโลหะเททองโบราณผิวไฟเหมือนกันนะครับรันเลขชัดเจนองค์นี้เลข660นะครับมีต่อโค้ดชัดเจนด้วยครับพี่นะรุ่นนี้ครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับย้อนยุคนะครับพี่นะเขาเรียกว่าพิมพ์ย้อนยุคปี15นะครับ พิมพ์ย้อนยุคปี15ออกปี 2555 ครับองค์เนี้ยนะพี่นะได้มา1องค์เหมือนกันนะครับใครไวใครได้ครับพี่แบ่งให้องค์ละ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะองค์เนี้ยครับองค์ละ500นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับออกวัดสุทัศน์ปี55นะพี่นะ วัดบางคลานครับวัดสุทัศน์นะครับไปแล้วนะครับวันนี้ผมได้ครับของหลวงปู่หมุนนะครับย้อนยุคปี59มาแบ่งปันด้วยครับรุ่นบารมีบรมครูปี59นะครับออกวัดบางปะหมอจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับรุ่นนี้เป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์ไม่ตัดปีกนะพี่นะเนื้อตะกั่วรองพิมพ์ไม่ตัดปีกต่อโค้ด9รอบนะครับโค้ด9รอบเนี่ยพี่จะเป็นโค้ดนำฤกษ์นะครับเป็นโค้ดนำฤกษ์นะพี่นะหายากมากๆนะครับด้านหลังเรียบจานมือนะครับรุ่นนี้ครับ ด้านหลังเรียบจานมือด้วยครับเป็นเหรียญย้อนยุคหลวงปู่หมุนนะพี่นะรุ่นนี้ครับ ออกจังหวัดสุพรรณบุรีครับเลข79นะครับเลข79ด้วยครับไม่ตัดปีกเหรียญเนี้ยครับสวยมากนะพี่นะจองจากวัดเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยองค์หนึ่งประมาณ 500-600 นะพี่นะองค์เนี้ยครับวันนี้ผมจัดโปรโมชั่นนะครับบวกบางๆให้แล้วกันนะครับเหรียญเนี้ยพี่ปกติผมจะเปิดอยู่เหรียญละ900 พันนะครับ เหรียญที่แล้วจบไปเหรียญละ 1,000 นะพี่นะเหรียญเนี้ยครับใครไวใครได้ครับแบ่งให้เหรียญละ700 บาทพอพี่ แล้วก็เลข79ด้วยครับเลขสวยนะพี่นะจมูกโด่งๆพี่เนื้อตะกั่วแบบนี้ครับส่วนมากจมูกเขาจะบุกนะครับเนื้อเนี้ยครับองค์เนี้ยจมูกสวยกิ๊บเลยนะพี่นะเป็นสภาพหิ้งนะครับ จมูกใบหน้าต่างๆนะครับของหลวงปู่หมุนท่านคมชัดเลยครับต่อโค้ด9รอบหลังจานด้วยพี่นะเหรียญเนี้ยครับปกติด้านหลังจะไม่มีจานครับรุ่นเนี้ยครับพี่นะ รุ่นเนี้ยครับทางนะพี่นะเจ้าของเดิมครับนำไปให้เกจิที่ร่วมเสกในวาระนั้นนะครับจานอักขระให้ด้วยนะพี่นะไม่ทราบว่านะครับเป็นเกจิท่านไหนนะพี่นะท่านใดรู้นะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะพี่นะ รุ่นเนี้ยครับปี 2559 นะครับ59 ไปแล้วครับมาที่รายการเหรียญบรรจุหัวใจนะครับครบไตรมาสนะครับของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี 57 นะครับมาพร้อมกล่องเดิมนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองนะครับครบไตรมาสบรรจุหัวใจนะพี่นะวันนี้ได้มา1เหรียญนะครับเหรียญสวยครับเป็นเหรียญเสมาจิ๋วแบบนี้ครับพี่นะเสมาเล็กนะครับเหรียญนะพี่นะของหลวงปู่ทิมย้อนยุคนะครับหลวงพ่อสินวัดละหารใหญ่นะครับแล้วก็เกจิชื่อดังร่วมเสกหลายคณาจารย์นะครับรุ่นบรรจุหัวใจนะครับหลวงปู่ทิมองค์ใหญ่นะครับแบบนี้นะพี่นะปี57นะครับพิธีใหญ่มากนะครับแบ่งให้องค์ละ400พอพี่องค์เนี้ยครับแบ่งให้องค์ละ400จัดส่งฟรีรับประกันแท้สากลให้นะครับพี่นะแล้วก็ต่อมาทีเด็ดเลยนะครับนานๆทีจะได้เข้ามาพี่รุ่นเนี้ยครับแล้วก็ได้แบบมีกล่องมาด้วยนะครับได้แบบมีกล่องเดิมๆมาด้วยครับเขาเรียกว่าปกโพพลิกชีวิตกับดวงชะตาครับหลวงพ่อกวยครับสมเด็จโตแบบนะพี่นะเป็นนะครับเนื้อผงมวลสารเก่าแบบนะพี่นะผงสมเด็จตำรับตำราครับตำรับพรหมรังสีแบบนะพี่นะสูตรวัดระฆังนะครับรุ่นนี้เสกหลายวาระนะพี่นะเขาเรียกว่าสมเด็จพลิกชีวิตกับดวงชะตาครับ รุ่นนี้นะพี่นะ สมเด็จพลิกชีวิตกับดวงชะตาครับ ปกโพ9ใบฝังพลอยเสกแบบนี้ครับมวลสารเก่าของหลวงพ่อกวยแล้วก็มวลสารสมเด็จโตเยอะมากนะครับชุดที่แล้วผมได้มาแบบไม่มีกล่องเนี่ยก็เปิดอยู่องค์ละ900 พันแล้วพี่นะ องค์นี้ได้มาพร้อมกล่องนะครับเดี๋ยวสักครู่นะพี่นะใครไวใครได้แล้วกันนะครับได้มาพร้อมกล่องนะครับสวยกิ๊บเลยนะครับสภาพนอนกล่องมีรันเลขชัดเจนนะพี่นะ มีรันเลขชัดเจนองค์นี้เลข845นะพี่นะเลข845ด้วยครับด้านหลังพระแม่ธรณีนะครับพลิกชีวิตกับดวงชะตาครับแบ่งให้นะพี่นะองค์เนี้ยครับแบ่งให้องค์ละ750 บาทพอพี่ 750ส่งฟรีรับประกันแท้สากลให้เลยนะพี่นะรุ่นเนี้ยครับนานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันแล้วก็ได้มาพร้อมกล่องเดิมด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาครับแหวกม่านนะครับปกโพไปแล้วครับแหวกม่านพลิกชีวิตกับดวงชะตาก็มีครับสร้าง888องค์เหมือนกันครับปี63นะพี่นะแหวกม่านพิมพ์เนี้ยครับนิยมมากนะครับ แหวกม่านรุ่นเนี้ยครับนิยมมากครับชุดที่แล้วเนี่ยจบไปองค์หนึ่ง900 พันนะครับรุ่นเนี้ยครับแล้วก็องค์เนี้ยพิเศษนะครับเป็นชุดคัดสวยนะพี่นะเจ้าของเดิมคัดสวยเก็บนะครับเป็นคัดพลอยเสกกลางอกเลยครับรุ่นเนี้ยครับเป็นคัดพลอยเสกกลางอกนะพี่นะแหวกม่านพิมมารวิชัยด้านหลังครับด้านหลังอักขระยันแบบนี้ครับพี่นะก็จะมียันครูครับดวงแก้วสารพัดนึกกับยันนชาลิติแบบนี้ครับเป็นยันครูของหลวงพ่อกวยนะครับ รุ่นนี้นะพี่นะบารมีพรหมรังสีและบารมีชุตินทโรแบบนี้ครับวัดระฆังโฆสิตารามนะพี่นะสวยกิ๊บเลยนะครับองค์นี้ครับแบ่งให้นะครับองค์ละ700 บาทพอพี่มีกล่องเดิมนะครับช้าหมดนะพี่นะรุ่นนี้ครับแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการครับรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับอธิษฐานฤทธิ์ปี61นะครับรุ่นนี้ครับหลายๆท่านถามหาเป็นจำนวนมากเลยนะครับองค์นี้ครับจะเป็นเนื้ออาปราก้าขันทองนะพี่นะเขาเรียกว่าขันทองระฆังนะครับขันทองระฆังนะครับนานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยทำน้ำพระพุทธมนต์นะครับออกในนามวัดพระบรมธาตุวรวิหารในปี61นะครับพร้อมกันกับเหรียญหัวแหวนนะครับ รุ่นนี้พี่นะหายากมากพี่แล้วก็สร้างน้อยนะครับรุ่นนี้ครับสร้างน้อยมากหมุนเวียนน้อยแล้วนะครับขันเนี่ยจะเป็นขันหล่อแยกมาจากรูปหล่อนะพี่นะ แล้วก็มีมวลสารนะครับบริเวณขันเนี่ยพี่มวลสารเยอะมากนะครับแล้วก็ใต้ก้นตรงนี้พี่ใต้ก้นใต้ฐานนะครับก็จะมีมวลสารแล้วก็จีวรหลวงพ่อกวยนะครับมีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับองค์นี้เลข977ด้วยครับเลขสวยนะพี่นะ เนื้ออัปปาก้าขันทองระฆังนะครับหายากมากนะพี่นะมีกล่องเดิมให้นะครับแบ่งให้นะครับพี่นะองค์ละ 1,500 บาทพอพี่ วันนี้ได้แต่ของหายากมานะพี่นะรูปหล่อรุ่นนี้ครับหมุนเวียนน้อยมากพี่นานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมได้เข้ามาล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณ 7-8 เดือนที่แล้วเลยนะครับ รุ่นนี้นะพี่นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยทำน้ำพระพุทธมนต์นะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยทำน้ำพระพุทธมนต์ไปแล้วครับพระกิ่งบารมีก็มีครับกิ่งบารมี7รอบนะครับวัดบวรนิเวศวิหารปี40นะครับ84ปีครับรุ่นนี้ครับพระกิ่งนะพี่นะ พระกิ่งครับองค์นี้ครับเป็นเนื้อทองระฆังนะพี่นะ มวลสารเก่าแบบนี้ครับเยอะมากนะพี่นะเป็นกิ่งนะครับพระกิ่งวัดบวรนะครับรุ่นนี้ครับปี40นะพี่นะองค์นี้ครับแบ่งให้องค์ละ400 บาทพอพี่กิ่งบวรนะครับหายากมากครับปี40นะพี่นะ กิ่งนะครับวัดบวรมีนะครับ มีกล่องเดิมครบให้นะพี่นะรุ่นนี้ครับแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการเหรียญของหลวงพ่อทองครับวันนี้ผมจัดโปรให้ละกันนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อทองวัดพระปางนะครับหลวงพ่อทองท่านนะครับเป็นเกจิชื่อดังนะพี่นะที่ร่ำเรียนตำรับตำรานะครับหลวงพ่อกวยมาครับแล้วก็รุ่นนี้ครับพี่นะหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับท่านมาร่วมเสกให้ด้วยครับหลวงพ่อทองวัดพระปางปี19นะครับหลวงพ่อกวยร่วมเสกนะครับรุ่นนี้ครับด้านหลังเป็นหลังพระปางเหมือนกันพี่นะ หลังพระปางองค์นี้ด้านหลังเนี่ยก็จะมีคราบหน่อยนึงนะพี่นะเป็นคราบเก็บนะครับรุ่นนี้ครับ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเป็นคราบกรุมาจากวัดอยู่แล้วนะครับด้านหน้าสวยกิ๊บเลยครับพี่องค์นี้ครับด้านหน้าสวยกิ๊บปั๊มคมตำหนิชัดเจนนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญหลวงพ่อทองปี19นะครับใครไวใครได้ครับปกติเนี่ยผมจะเปิดอยู่องค์ละ250นะครับวันนี้แบ่งให้องค์ละ200ถ้วนพอพี่ องค์ละ200นะครับส่งฟรีรับประกันแท้สากลให้นะครับหลวงพ่อทองวัดพระปางนะพี่นะหลวงพ่อกวยเสกนะครับแล้วก็ดอนตูมนะครับดอนตูมปี 2520 หลวงพ่อกวยเสกนะพี่นะองค์เนี้ยครับเนื้อกระไหลเงินเดิมๆจากวัดนะครับวัดดอนตูมนะครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะเสกนะครับรุ่นเนี้ยพี่นะเนื้อกระไหลเดิมๆครับแท้ดูง่ายนะครับรุ่นเนี้ยครับบริเวณนะครับยันใบพัดตรงเนี้ยพี่เราจะเห็นเป็นขยื่นตรงเนี้ยครับชัดเจนนะครับเป็นตำหนิของบล็อกนะพี่นะทุกเหรียญจะต้องมีเลยนะครับ รุ่นนี้ครับขยื่นนะครับวัดดอนตูมตรงเนี้ยพี่มีขยื่นสวยเห็นได้ชัดนะพี่นะ ขอบด้านข้างเป็นขอบตัดฉีกนะพี่นะรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับหลวงปู่สุขออกวัดดอนตูมนะพี่นะรุ่นนี้ครับน่าสะสมเลยครับรุ่นประสบการณ์นะครับแบ่งให้องค์ละ400นะพี่นะองค์นี้ครับองค์ละ400บาทส่งฟรีรับประกันแท้สากลให้เลยนะครับดอนตูมไปแล้วครับย้อนยุคหลวงพ่อกวยหน้าโล่นะครับย้อนยุค15ครับออกปี67นะครับวัดเดิมบางครับรุ่นเจริญพรนะครับชุดนี้ครับยังแบ่งให้เป็นชุดนะครับคู่แบ่งปันอยู่นะพี่นะคู่ละ199ครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟสร้าง 10,000 เหรียญนะครับเจริญพรวัดเดิมบางนะพี่นะแกะบล็อกหน้าปี15นะครับเกจิร่วมเสก62คณาจารย์นะครับหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอศิษย์หลวงพ่อกวยครับหลวงพ่อวิชัยผู้สืบสายตำรับตำรา3องค์ครูก็มาเสกนะพี่นะแบ่งให้คู่ละ199นะครับท่านใดสนใจแยกแบ่งให้เหรียญละ150นะครับแต่ถ้ารับเป็นคู่ครับจัดโปรให้นะพี่นะ199 บาทเท่านั้นนะครับคู่นี้ครับ แล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับจอบเล็กนะครับของหลวงพ่อเงินนะครับ รุ่นนี้ครับออกวัดหนองดงนะครับปลุกเสกวัดสุทัศน์นะครับรุ่นนี้ครับรุ่นเงินพันล้านนะครับ รุ่นเงินพันล้านครับแยกมาจากชุดกรรมการเล็กนะพี่นะรุ่นนี้ครับรันเลข39เหลืออยู่องค์เดียวครับแบ่งให้องค์ละ200นะครับแบ่งให้องค์ละ200ครับจอบหล่อนะพี่นะรุ่นนี้ครับเกจิร่วมเสกหลายคณาจารย์ครับปลุกเสกตาม ดวงนะพี่นะ3เลิกงามยามดีครับได้ง่ายนะครับรุ่นนี้ครับดูดวงเลิกงามนะครับในก่อนปลุกเสกครับรุ่นนี้พี่นะเอาไปองค์ละ200นะครับแล้วก็ต่อมาครับปกโพนะครับปี56รุ่นองค์ครูหลวงพ่อวิชัยนะครับผมจะมีเนื้อผงพุทธคุณแบบนี้ครับแล้วก็ผงทองนพเก้านะครับ พุทธคุณเนี่ยก็จะมีมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยผสมเยอะมากนะครับแล้วก็ทองนพเก้าเนี่ยก็จะมีมวลสารผงพุทธคุณนะครับผสมอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีมวลสารทองเจิมของหลวงพ่อวิชัยผสมนะพี่นะ รุ่นเนี้ยครับรุ่นแรกรุ่นองค์ครูปี56หลังยันครูนะครับเขาเรียกว่าหลังยันแม่ทัพใหญ่นะครับรุ่นเนี้ยครับหลวงพ่อวิชัยจัดสร้างครับพี่นะรุ่นเนี้ยครับรุ่นแรกหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับแบ่งให้องค์ละ150นะพี่นะปกโพ9ใบนะครับหลวงพ่อวิชัยครับมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยนะพี่นะมี2เนื้อให้เลือกครับมีเนื้อสีขาวแล้วก็มีเนื้อสีชมพูแบบนี้ครับพี่นะแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับตะกรุดพิชัยสงครามหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงครับปี 2533 ทันตัวหลวงพ่อท่านปลุกเสกนะครับ รุ่นนี้ครับป้องกันนิวเคลียร์ป้องกันนะครับ นิวเคลียร์โรคภัยต่างๆเนี่ยดีมากนะครับแบ่งให้ดอกละ250นะพี่นะตะกรุดพิชัยสงครามนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงมีเลเซอร์วัดท่าซุงชัดเจนเลยนะพี่นะแล้วก็ต่อมาตะกรุดหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับไทเทปี57นะครับยุคต้นนะครับเหลือ2ดอกนะพี่นะแบ่งให้ดอกละ200นะครับไทเทนะพี่นะของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยจานมือครับหลวงพ่อนงท่านนะครับร่ำเรียนวิชาตำรับตำรานะพี่นะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานมานะครับตะกรุดรุ่นนี้นะครับมีพี่ๆหลายท่านนะครับสอบถามพี่นะคล้ายๆหลวงพ่อทบนะครับก็คล้ายจริงพี่เป็นลายธงชาติแบบนี้ครับพี่นะหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับ รุ่นนี้ครับเป็นของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยครับตัดแยกมาจากชุดกรรมการนะพี่นะเส้นใหญ่เลยนะครับเหลือทั้งหมดนะครับ2ดอกแล้วนะพี่นะรุ่นนี้ครับแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญหน้าโล่ปี65นะครับเนื้อสัตตะโลหะผิวรุ้งนะครับรุ่นนี้ครับ มีใบฝอยเดิมๆให้ด้วยครับเหรียญรุ่นนี้ครับนิยมมากครับแต่ก่อนเนี่ยเล่นหากันเหรียญหนึ่ง700 800 900พันเลยนะครับแล้วแต่เลขสวยแบบนี้ครับเหลือเหรียญเดียวครับ เหลือเหรียญเดียวครับต่อโค้ดเฮงชัดเจนนะครับปี65ครับเป็นเนื้อสัตตะโลหะนะพี่นะผิวรุ้งรันเลขชัดเจนนะครับ สร้าง 5,000 องค์นะครับแบ่งให้องค์ละ300 บาทพอพี่องค์เนี้ยครับเหรียญหน้าโลปี65ยอดนิยมนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นรุ่นนะพี่นะย้อนยุคยกช่อฟ้าปี15นะครับออกปี65นะพี่นะแล้วก็ต่อมาเลยครับแหวกม่านนะครับแหวกม่านเหลือ3องค์นะครับมารวิชัยนะครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทหลังพระแม่นะครับหลังพระแม่ธรณีนะครับเหลือ3องค์สุดท้ายแล้วครับแหวกม่านวัดหัวเด่นปี56รุ่นแรกนะครับรุ่นแรกปี56แบ่งให้องค์ละ 150 บาทพอพี่มี3องค์นะครับพี่นะ มี3องค์ครับปัดทองนพเก้าแบบนี้ครับสวยๆเลยพี่นะ แบ่งให้องค์ละ150ครับแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนารายณ์ทรงครุฑหลวงปู่ณวัดปทุมธารามรุ่น4นะครับรุ่น4ปี44นะครับหลวงปู่ณท่านนะครับร่ำเรียนวิชาตำรับตำราครับการทำพระผงการทำเหรียญต่างๆเนี่ยพี่เครื่องรางต่างๆแบบนี้ครับมาจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับหลวงปู่ณท่านนะครับเป็นลูกศิษย์นะครับที่ร่ำเรียนวิชาตำรับตำราหลวงปู่สุขครับเป็นรุ่นสุดท้ายพอดีเลยนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญนะพี่นะรุ่น4นะครับหลังยันนะเศรษฐีแบบนี้ครับแล้วก็องค์เนี้ยผมเพิ่งสังเกตเลยพี่ ออกตอกขยื่นด้วยครับมีแบบออกตอกขยื่นแบบนี้เลยพี่นะเหรียญสวยกิ๊บเลยนะครับ รุ่นเนี้ยครับรุ่น4ต่อโค้ดนะต่อโค้ดนะแบบนี้ครับชัดเจนเลยครับพี่นะเนื้อตะกั่วครับเด่นทางด้านมหาอำนาจแบบนี้ครับโชคลาภต่างๆป้องกันภัยดีครับนารายณ์ทรงครุฑรุ่น4แบบนี้ครับแบ่งให้เหรียญละ550พอพี่ปกติจะเปิดอยู่เหรียญละ600 700แบบนี้ครับพี่นะเหรียญนี้ครับรุ่น4นะครับยอดนิยมเลยนะครับ550 บาทเท่านั้นนะพี่นะรุ่น4ไปแล้วครับรุ่น5นะวันนี้ผมจัดโปรให้ละกันนะครับรุ่น5นะพี่นะ รุ่น5รุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นนี้ครับนารายณ์ทรงครุฑนะครับปกติจะเปิด350นะพี่นะองค์นี้เอาไปองค์ละ300ถ้วนพอพี่ด้านหลังบล็อกขยื่นด้วยครับนารายณ์ทรงครุฑหลวงปู่ณวัดปทุมธารามรุ่น5ครับ รุ่น5ไปแล้วครับลูกแก้วนะครับลูกแก้วของนะครับหลวงพ่อวิชัยก็มีนะครับลูกแก้วสารพัดนึกนะพี่นะหลวงพ่อท่านปลุกเสกนานนับ4ปีเลยนะครับลูกแก้วเนี่ยครับพี่นะจานยันอิมานินะครับแบ่งให้ลูกละ350นะครับลูกเนี้ยครับสร้างน้อยมากครับสร้าง200กว่าลูกนะพี่นะรุ่นเนี้ยครับหลวงพ่อท่านปลุกเสกนานนับ4ปีเลยครับลูกแก้วไปแล้วครับไก่ครับเขาเรียกว่าพญาไก่แก้วนะครับสร้าง60ตัวครับเหลืออยู่ตัวสุดท้ายแล้วพี่นะ ช้าหมดนะครับรุ่นนี้ครับหมดจากวัดไวมากนะครับพญาไก่แก้วปี68หลวงพ่อวิชัยครับอุดผงมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยครับสร้าง60ตัวแบ่งให้ตัวละ400บาทนะพี่นะตัวเนี้ยครับ พญาไก่แก้วครับเด่นทางด้านโชคลาภแบบนี้พี่นะค้าขายต่างๆดีมากนะครับของหลวงพ่อวิชัยครับออกพร้อมกันกับพระหูยานออกพร้อมกันกับสิงห์สามขวัญนะครับรุ่นนี้หายากมากๆพี่นะเอามาแบ่งปันครับราคาเนี้ยพี่นะแบ่งให้ตัวละ400นะครับราคาทุนเลยพี่แล้วก็ต่อมาครับชินราชนะครับวัดทุ่งน้อยปี 2557นะครับรุ่นนี้ครับเป็นชินราชยุคต้นนะครับหลวงพ่อท่านปลุกเสกพร้อมกันกับรูปหล่อหลวงพ่อเงินแบบนี้พี่นะหลวงพ่อเงินปี57นะครับถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปใบรายการที่หลวงพ่อท่านเสกไว้ให้ละกันนะครับรุ่นนี้ครับเป็นชินราชหล่อนะพี่นะหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยสร้างครับด้านหลังเนี่ยพี่กรอบก็จะมีเป็นยันประจำกายของหลวงพ่อนงท่านด้วยนะครับแบ่งให้องค์ละ200นะพี่นะแบ่งให้องค์ละ200ครับแล้วก็รูปหล่อครับหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยสร้างแบบนี้ครับก็มีนะพี่นะ ด้านหลังเนี่ยกรอบนะครับกรอบของหลวงพ่อนงโดยตรงเลยนะครับแบ่งให้200บาทเหมือนกันนะครับ แบ่งให้200นะพี่นะแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการเหรียญหลวงปู่นะนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่นะแบบนี้ครับ วัดหนองบัวแบบนี้ครับอุ้มบาทนะพี่นะ ปี2551นะครับรุ่นนี้ครับปี51นะพี่นะเหรียญอุ้มบาทวันนี้เอามาจัดโปรกับเหรียญนี้ละกันนะครับปกติเหรียญเนี้ยผมจะเปิด250นะครับวันนี้ท่านใดปิดเหรียญเต่านะครับเนื้อดีบุกแบบนี้ครับของหลวงปู่นะนะพี่นะเต่าดีบุกหลวงปู่นะนะครับผมแถมเหรียญนี้ให้ละกันนะครับ250ได้รับ2เหรียญนะพี่นะของหลวงปู่นะวัดปทุมธารามนะครับแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนารายณ์ทรงปืนหลวงพ่อวิชัยนะครับปลุกเสก2ไตรมาสนะครับไตรมาส63ไตรมาส64นะครับรุ่นเนี้ยครับ นารายณ์ทรงปืนหลวงพ่อวิชัยครับแบ่งให้องค์ละ150นะพี่นะ องค์ละ150ส่งฟรีนะครับนารายณ์ทรงปืนไปแล้วครับเหรียญรุ่นเนี้ยครับน่าเก็บมากครับวันนี้เอามาจัดโปรให้ละกันนะครับปกติจะเปิดอยู่เหรียญละ250นะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญนะครับเทพากรนะครับรวม9มหาราชนะพี่นะกับ9สังฆราชแบบนี้ครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะนะครับแล้วก็เกจิชื่อดังร่วมเสกหลายคณาจารย์นะพี่นะรุ่นนี้จะเป็นสภาพใช้งานนะครับเลี่ยมกรอบแบบนี้ครับโบราณแบบนี้ครับพร้อมห้อยเลยนะครับแบ่งให้องค์ละ200พอพี่องค์เนี้ยครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะนะครับแล้วก็เกจิชื่อดังเนี่ยร่วมเสกหลายคณาจารย์เลยนะครับแล้วก็ต่อมาครับของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับ ของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะพี่นะเป็นตะกรุดหนังปลากระเบนนะครับหลวงพ่อนงท่านนะครับร่ำเรียนวิชาตำรับตำราครับตะกรุดหนังปลากระเบนเนี่ยมาจากหลวงพ่อน้อยนะครับ หลวงพ่อน้อยวัดบางคลานนะพี่นะสายหลวงพ่อเงินนะครับแบ่งให้นะครับดอกละ200นะครับรุ่นนี้ครับเสกไตรมาสปี57นะครับรุ่นนี้พี่นะจะมีสีเขียวกับสีดำนะครับแบ่งให้นะครับดอกละ200บาทเท่านั้นนะพี่นะรุ่นนี้ครับแล้วก็ต่อมาครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เขาเรียกว่ารูปหล่ออุ้มบาทนะพี่นะ รูปหล่ออุ้มบาทนะครับรุ่นนี้ครับออกในนามนะพี่นะเดี๋ยวสักครู่นะครับ ออกในนามวัดวอครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อวัดไว้ให้ละกันนะพี่นะรุ่นนี้ครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยแล้วก็เกจิชื่อดังร่วมเสกหลายคณาจารย์ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอุ้มบาทแบบนี้ครับพี่นะน่าเก็บเลยครับเอาไปองค์ละนะพี่นะ150บาทพอพี่องค์เนี้ยครับแบ่งให้องค์ละ150บาทส่งฟรีนะพี่นะแบ่งปันให้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับปี 2563นะครับเหลืออยู่เหรียญเดียวนะครับวันนี้เอามาจัดโปรให้ละกันนะครับปกติจะเปิดอยู่เหรียญละ600นะครับ เหรียญหลังยันไตรสรณคมนะพี่นะแท้ดูง่ายต่อโค้ดนะชัดเจนครับขอบเส้นวิ่งชัดเจนนะพี่นะเอาไปเหรียญละ550พอพี่เหรียญเนี้ยครับปี63หลังยันไตรนะครับ 150ส่งฟรีนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อกวยอัลปาก้านะครับ เหรียญอัลปาก้าไปแล้วครับ รายการสุดท้ายพี่นะ วันนี้ผมมีเลสนะครับของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณมาแบ่งปันกันด้วยครับ เป็นเลสนะพี่นะรุ่นนี้ครับเป็นเลสปีในช่วงปี 59 นะครับเลสประสบการณ์นะพี่นะหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับ วันนี้ได้มา 3 วงนะครับ เลสแบบนี้ครับพี่นะของ หลวงพ่อหวั่นนะครับ รุ่นประสบการณ์ด้วยครับพี่นะพร้อมบูชาได้เลยครับแบบนี้ครับเด่นทางด้านโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แบ่งให้นะครับ วงละ 150 พอพี่รุ่นนี้ครับ เลสข้อมือของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะพี่นะ โอเคนะครับ วันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะครับ มาแบ่งปันให้พี่ครับ เพียงเท่านี้นะพี่นะก็ชอบรายการไหนนะครับแคปรูปรายการนั้นส่งมาให้ผมทางช่องทางไลน์ได้เลยนะพี่นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้ผมคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะครับ